Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน How are you? สบายดีไหมคะนักเรียน นักเรียนหยิบหนังสือภาษาอังกฤษเล่มสีฟ้าขึ้นมาเลยนะคะ Open your book เปิดหนังสือ to page 30 หาหน้า 30 ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัด เรามาอ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกทับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่สัมพันธ์กับภาพ ขีดเครื่องหมายถูกทับคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่สัมพันธ์กับภาพ นักเรียนดูรูปภาพนะคะ รูปปากใช่ไหมคะ ปากภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่ายังไงคะ คำที่หนึ่ง nose nose คำที่สอง foot foot คำที่สาม mouth mouth นักเรียนคิดว่า nose foot mouth คำไหนคะที่คือปากค่ะ คำไหนคือปากคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำที่สามนะคะ mouth M O U T H mouth ปากค่ะ ต่อไปภาพที่สองค่ะ หู หูภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไง คำที่หนึ่ง ear ear คำที่สอง arm arm คำที่สาม neck neck นักเรียนคิดว่าคือข้อไหน นักเรียนคิดว่าคือคำไหนคะ ถูกต้องค่ะนักเรียน E A R ear หู ส่วนคำที่สอง arm แขน neck คอนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพต่อไป ภาพเท้า เท้าภาษาอังกฤษคือคำไหนเอ่ย ออกเสียงว่า คำที่หนึ่ง hair hair eye eye foot foot คำที่เท่าไหร่คะที่แปลว่าเท้า คำตอบคือคำที่สาม foot F O O T foot เท้า คำที่หนึ่ง hair แปลว่าผม eye ตา ต่อไปค่ะ ภาพที่สี่ค่ะ ลูกศรชี้ไปที่แขนนะคะ แขนภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไง คำที่หนึ่ง arm arm คำที่สอง leg leg คำที่สาม mouth mouth คำตอบคือคำที่หนึ่งค่ะ A R M arm แปลว่า แขน คำที่สอง leg แปลว่าขา คำที่สาม mouth แปลว่า ปาก ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกศรชี้ไปที่คอ คอภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไง คำที่หนึ่ง neck Neck คำที่สอง nose nose คำที่สาม hand hand อ้าวคำตอบคือคำที่หนึ่งนะคะ neck คอ อ้าวทีนี้พอนักเรียนทำเสร็จแล้วต่อไปนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพทุกภาพเลยนะคะ ระบายให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มของแต่ละห้องด้วยนะคะ Take care yourself. Goodbye. See you next time. ดูแลสุขภาพด้วยนะคะนักเรียนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ